สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนบ้าน YouTube ครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 22 พฤศจิกายน 2564 คลิปนี้จะเอาผลตรวจ สถานะการโอนเงินโครงการประกันรายได้ข้าวมาเล่าให้ฟังครับว่าถ้าผลตรวจขึ้นแบบไหนได้เงิน นะครับ ก็หลายคนคงอยากจะเห็นผลตรวจแบบนี้เพราะว่า ถ้าผลตรวจของเราเป็นแบบนั้นเราจะได้เงินนะครับ จะแนบลิงก์สำหรับตรวจไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับให้ท่านผู้ชมกดตรวจนะครับ ตอนนี้ยังมีการโอนเงินอยู่นะครับงวด 1 2 งวด 3 บางส่วน ถึง วันเกี่ยว 25 ตุลาคมนะครับส่วนวันเกี่ยว 26 ตุลาคมวันเกี่ยวข้าว 26 ตุลาคมเป็นต้นไปรอคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณก่อนจึงจะมีการโอนนะครับในขณะที่งวด 1 2 และงวด 3 ใครที่ยังไม่ได้รับ บางสาขายังมีการโอนให้คนที่ยังไม่ได้รับอยู่งวด 1 งวด 2 งวด 3 บางส่วนนะครับ จะมีการโอนวันที่ 22 23 24 25 นะครับตรวจผลโอนได้เป็นระยะระยะนะครับกดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกนะครับเมื่อกดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกแล้วก็จะขึ้นเว็บไซต์ให้ตรวจเราก็ใส่เลขประชาชน 13 หลักในช่องที่เขาให้ใส่เลขประชาชนแล้วกดค้นหานะครับ ถ้าผลตรวจขึ้นแบบนี้ท่านได้เงินครับ ก็คือชื่อโครงการจะอยู่ บรรทัดแรกเลยนะครับจะอยู่บนสุดเลย เขาจะขึ้นชื่อโครงการมาบอกว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564/65 อันนี้ก็คือเลขที่บัญชีเขาจะใส่ตัว X ไว้ จะโชว์เฉพาะ3ตัว4ตัวท้าย แล้วก็วันเดือนปีที่โอนอย่างยกตัวอย่างรายนี้ก็ 10 เดือน 11 2564 ก็คือวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับสาขาที่โอนสถานะโอนสำเร็จแบบนี้เงินเข้าบัญชีแล้วนะครับอันนี้ตรวจทางคอมพิวเตอร์นะครับจอจะเห็นใหญ่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าท่านตรวจ ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกตามที่เราเอาวางไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ มันเป็นทางโทรศัพท์ก็จะเล็กแบบนี้ครับ ก็จะเป็นตัวหนังสือเล็กๆแบบนี้ ก็จะอยู่บนสุดเลยนะครับด้านบนสุดชื่อโครงการถ้าบอกว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564/65 แล้วใช่เลยครับแล้วก็ถ้ามาดูวันเดือนปีที่โอนมีธกส.สาขาที่โอนและสถานะการโอนเขาบอกว่าสำเร็จนั่นก็คือเงินเข้านะครับทั้งหมดนี้ก็คือนำตัวอย่าง ไม่ใช่ตัวอย่างครับนำของจริงที่คนที่เขาได้แล้วมาเอามาเป็นตัวอย่างให้กับท่านผู้ชมได้ดูก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้กด ตรวจและได้แบบนี้บ้างครับขอให้โชคดีขอให้ได้ไวๆครับสวัสดีครับ